เมื่อก่อนชีวิตผมนะ โคตรจืดชืด ตื่นเช้าไปทำงาน กลับบ้านดูทีวี วนลูปไปเรื่อย จนกระทั่งวันนั้น เพื่อนผมส่งลิงก์มาให้ บอกว่าลองดูดิ NAJA หกเก้า อาจจะเปลี่ยนชีวิตแกก็ได้นะเว้ย ผมก็แบบอะไรวะ NAJA หกเก้า ตอนแรกก็งงงๆ กดเข้าไปดู โอ้โห เกมอะไรเนี่ย เล่นง่าย แถมกราฟิกก็น่ารักดี ผมลองเล่นดูขำๆ ปรากฏว่า เฮ้ย ได้แต้มเฉยเลย เล่นไปเล่นมา เริ่มติดลม ผมนี่นั่งเล่นตั้งแต่เลิกงานยันเที่ยงคืน วันรุ่งขึ้นไปทำงาน เพื่อนทัก เฮ้ย ทำไมวันนี้แกดูสดใสจังวะ ผมก็ยิ้ม NAJA หกเก้า ไง ชีวิตเปลี่ยน เพื่อนขำกาก บอกเวอร์ละ แต่ผมไม่สน ช่วงพักเที่ยง ผมก็แอบเล่น NAJA หกเก้า ในห้องน้ำ เจ้านายเดินเข้ามาพอดี ผมรีบซ่อนโทรศัพท์แทบไม่ทัน เจ้านายมองหน้าแล้วถามทำอะไรน่ะ ผมตอบแบบหน้าซีด เออผม ผมปวดท้องครับ เจ้านายทำหน้าสงสัยแล้วเดินจากไป ผมนี่แทบช็อก แต่สุดท้ายจากคนที่เคยจืดชืด ตอนนี้ผมกลายเป็นคนตลกประจำออฟฟิศไปแล้ว เพราะอะไรนะเหรอ ก็เพราะ NAJA หกเก้า นี่แหละ มันทำให้ผมมีเรื่องเล่าให้เพื่อนๆฟังทุกวัน ชีวิตมันก็เลยสนุกขึ้นเยอะเลย สรุปคือ NAJA หกเก้า ทำให้ผมขำกลิ้ง ชีวิตเปลี่ยนจริงๆครับ